นี่เป็นถนน 226 นะครับ ถนน 226 เส้นทาง จากศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับศรีขอรภูมิสุรินทร์ ตรงจุดบ้านพม่านะฮะเกิดอุบัติเหตุหมู่ ในช่วงสักครู่ที่ผ่านมานะครับ การจราจรในช่วงนี้ติดขัดครับ การจราจรติดขัด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยกู้ภัยต้อง โบกรถให้ ขยับออก เบี่ยงออกนะครับเนื่องจากว่า เกิดอุบัติเหตุหมู่ เส้นทางจากศรีขอรภูมิครับศรีขอรภูมิ เข้าสู่ตัวเมืองสุรินทร์ จุดบ้านพม่าฮะตรงนี้จุดบ้านพม่าเกิดอุบัติเหตุหมู่ขึ้นมาครับ นี่เป็นสภาพรถที่เกิดเหตุนะครับ เป็นรถอะไรชนรถอะไรฮะ อ๋อรถกระบะ โอ้ น่าจะ เกิดเหตุค่อนข้างรุนแรงนะครับ ข้างทางก็จะเห็นรถ กระบะคันหนึ่งคว่ำอยู่ครับ ภาวนาว่าขอให้ผู้ที่ประสบเหตุนั้น ปลอดภัยครับ แล้วก็ ทราบผู้เสียชีวิตแล้วเหรอครับพี่
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอฮะ
ครับ
บาดเจ็บ
ครับ
กี่คันทั้งหมด
น่าจะ
โอ้3 คันเลยนะครับ ครับนี่เป็นอุบัติเหตุหมู่นะเส้นทาง226จากศรีขอรภูมิมาที่ สุรินทร์นะครับ จุด บ้านพม่าฮะตรงนี้ครับ บ้านพม่านะฮะบ้านพม่าจากศรีขอรภูมิ เข้าสุรินทร์นะครับ จุดเกิดเหตุ รถ กระบะชนกัน2 คันนะฮะ ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยกู้ภัยนะฮะแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามากู้เหตุ จุดเกิดเหตุอยู่นะครับนี่เป็นสภาพรถยนต์ที่ อีกคันหนึ่งนะฮะเป็นรถ4 ประตู ทะเบียนขอไข่ลอลิง 5911 นครราชสีมานะฮะป้ายทะเบียนนครราชสีมาพลิกคว่ำอยู่ ข้างถนนนะ สภาพพังยับเยินครับ ท่านที่เดินทางสาย จาก เมืองสุรินทร์มาที่ อำเภอศรีขอรภูมินะฮะ จุดบริเวณบ้านพม่าอาจจะต้องเลี่ยงเส้นทางนะฮะเนื่องจากว่าการจราจร ค่อนข้างติดขัด จากสภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ตรงบริเวณบ้านพม่านะฮะตรงนี้ครับ
อ๋ออันตไปเช็ค
เนี่ย
อะไร
ครับหน่วยกู้ภัยก็กำลังจะมายก ที่ประสบอุบัติเหตุออกจากที่เกิดเหตุ
ไม่เป็นไรเลยเดินลงจากรถ นั่งขึ้นรถพยาบาลไปเอง
มีผู้บาดเจ็บกี่คนครับ
สี่
4 คนเหรอฮะ
คันนั้นสามคันนี้หนึ่งคันนี้ก็ไม่เจ็บหรอกแค่กระแทกเจ็บแล้ว
ครับ อ๋อ คันนี้เจ็บคนเดียวเอง
เดียวผู้หญิง
รถที่คว่ำลง ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
แพ้ไม่เป็นไร แพ้ เฉย เบนอาจจะโดนประเภทแบบไม่ได้ เฉียวๆนะ แต่ที่หนักคือคันนี้
ขับขี่รถระมัดระวังกันด้วยครับขับขี่รถทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนน
โดนซัดเต็มลำเลย
ทุกเส้นทางนะฮะโดยเฉพาะเส้นทาง จากสุรินทร์มาที่ ศีขรภูมินั้น ถนนค่อนข้างแคบครับเป็นถนนแบบสองเลน แล้วก็ค่อนข้างมืดในบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังในการเดินทางด้วยครับ
มา โครงการมาแล้วไม่ทำสักที ไอ้เส้นอย่างนี้
พี่เห็นตรงที่เกิดเหตุไหมฮะตอนแรกเป็นยังไงบ้างครับ
มองไม่ทันหรอกฮะเพราะ
อ๋อ
ชนเสร็จแล้วก็เห็นสภาพแบบนี้แหละ
ครับ
มีแต่มาช่วยดูคนเจ็บคนอะไรแค่นั้นแหละ
อืม ครับ
ช่วยโบกรถโบกอะไร
ครับ
ได้แค่นั้นแหละฮะเพราะว่าตอนชนแล้ว
วิ่ง สองคันนี้คือวิ่งสวนกันมาเหรอฮะหรือไงฮะ
ใช่ฮะไอ้นั่นมาคันนั้นมาจากสีขอทางสีขออันนี้ก็กลับมาจากสุรินทร์ก็สวนกันแหละฮะ
อ๋อ
ตัดกันเลย
ครับ ตอนนี้หน่วยกู้ภัยกำลังเคลื่อนรถที่ประสบอุบัติเหตุ จากถนนออกนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการจราจรครับ
แตก
คนเจ็บคันนี้ ส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับแล้วก็ส่วนที่ ตกลงไปข้างถนนนั้นก็ได้ส่งโรงพยาบาลแล้วเช่นเดียวกันครับ ครับตรงนี้เป็นสภาพบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ รถกระบะชนกัน2คัน ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยกู้ภัยนะฮะก็มาอำนวยความสะดวก การจราจร เพื่อระบายรถให้สามารถเคลื่อนตัวไปได้ ครับ นี่เป็นสภาพสิ่งของที่กระจัดกระจาย ลงจากรถกระบะ ที่ประสบเหตุ อีกคันหนึ่งนะฮะตกลงไปข้างทางถนนครับ แล้วก็เท่าที่ทราบเบื้องต้นก็คือมีผู้บาดเจ็บจำนวน3ราย นำส่งโรงพยาบาลนะฮะสำหรับรถที่คว่ำลง ข้างทาง ส่วนรถที่เป็นรถยนต์อยู่บนถนนนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แจ้งเหตุสำหรับทุกท่านที่เดินทางสายสุรินทร์ ศรีขอรภูมินะฮะ ตรงนี้เป็นบริเวณเส้นทางบ้านพม่านะฮะเกิดอุบัติเหตุ รถกระบะ ชนกัน ขับขี่รถใช้รถใช้ถนนขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
แต่พี่บอกมา
คันที่3นะฮะคันที่3ที่ เลื่อน คันนี้ชนอยู่บนถนนใช่ไหมฮะ ไม่รู้ครับ คันหนึ่งนะ นี่คือสภาพที่จุดเกิดเหตุครับ ถนน226ครับเส้นทางสุรินทร์ศรีขอรภูมิ ตรงบ้านพม่า
ซ้ายเบรกกับเข้ากลางเลยนะนี่ ล็อกล้อ ไม่ถ้าเบรกช้า พี่ว่า เสียดายรถจอด เครื่องมา ตัวเรามันยัน เราเด็กไอ้ท้ายเบรกได้
ลมค่อนข้างพัดแรงมากครับ นี่เป็นภาพรถในที่เกิดเหตุ เป็นรถกระบะที่คว่ำลงข้างทางหลังจากที่ ปะทะชนกันกับ รถคู่กรณีบนถนนนะฮะ กี่คันครับที่ทั้งหมด
ครับผม
กี่คันฮะที่ชน3 คัน
เออน่าจะสามพี่
3 คันนะฮะ ครับเบื้องต้นเห็นว่ารถเฉียวชนกันทั้งหมด3 คันนะฮะ เส้นทาง ศรีขอรภูมิ ตรงบริเวณบ้านพม่านะฮะตรงนี้บ้านพม่า ขับขี่รถใช้รถใช้ถนนขอให้ระมัดระวังกันด้วยครับเส้นทางการจราจรค่อนข้างติดขัดที่บริเวณนี้นะครับเนื่องจากว่า อุบัติเหตุ มีรถที่ ติดอยู่บนถนนนะครับท่านสามารถ เลี่ยงเส้นทางหรือว่า ลำเลียง สภาพรถที่ประสบอุบัติเหตุออกจากที่เกิดเหตุอยู่ในขณะนี้ครับ
ไปไหนนะ โอเค เปิดเรียน
เหตุ อุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเส้นทาง ถนน 226 จากสุรินทร์ ศรีขอรภูมิครับ ที่จุดเกิดเหตุ บ้านพม่าครับเส้นทางสุรินทร์ศรีขอรภูมิพม่าครับ รถยนต์3 คัน3 คันด้วยกันที่ชนคันหนึ่งคว่ำไปข้างทาง แล้วก็สภาพ รถที่เฉี่ยวชนกันก็น่าจะมีความรุนแรงอยู่นะครับเนื่องจากว่า พังยับเยินเลยนะครับ ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยครับทุกเส้นทางขอให้ระมัดระวังกันด้วยครับ อย่าใช้ความเร็ว แล้วก็มีวินัยในเรื่องของการจราจรครับ ขอให้ทุกท่านขับขี่รถเคารพกฎจราจรแล้วก็ ระมัดระวังทุกเส้นทางครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งมาซึ่งความสูญเสียอย่างที่ทุกคนนั้นไม่อยากจะให้เกิดขึ้นครับ ขอบคุณทุกติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ จุดเกิดเหตุสุรินทร์ รายงานสดจากพื้นที่ บริเวณบ้านพม่าตำบลจารพัตอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ครับ ขอส่งกำลังใจเอาใจช่วยนะครับสำหรับผู้ที่ประสบเหตุขอให้ปลอดภัยทุกคนครับ